โอ้นี่เดี๋ยวนะ อันนี้เอา
เอาไหม
นี่ได้แล้ว
นี่
นี่ให้ดูลีลาดูลีลา
อืม นี่นะ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ขอนแก่นนะโอ้โหดูร้านค้า แบบอลังการเลยนะด้านหลังผมนู่นนะนี่นะ แต่วันนี้เรา ต้องมาอาศัย คนพื้นที่นะ เดี๋ยวเราแนะนำให้รู้จักนะ เดี๋ยวอันนี้หลานผมเองนะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวแนะนำช่องหน่อยหนู นี่
สวัสดีครับ ผมก๊อฟ
อ่า
street food thailand นะฮะ
ฮะ
นี่วันนี้ผมจะพาคุณอามาเที่ยวนะ นี่ เปิดท้ายนะ เปิดท้ายขอนแก่นครับผม ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ street food thailand นะครับ
<laughs> นี่แล้วก็มี
พี่สวัสดีครับอันนี้พี่หนุ่มหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่ ใช่ใช่นี่มาไงเนี่ย
โอ้ผมติดตามพี่มานานแล้ว โอ
ใช่เป้ล่านี่ปักหลัก Channel นะไปไหนมาไหน
ครับสวัสดีครับปักหลัก Channel นะวันนี้เราอยู่ที่ไหนนะน้องก๊อฟ
ขอนแก่นครับ อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่น
อยู่เปิดท้ายครับผม
เปิดท้ายขอนแก่นนะครับ
ใช่จะมี 2 วันครับ จะมีวันศุกร์กับวันเสาร์ครับ
ศุกร์กับเสาร์เปิดเวลาไหนถึงเวลาไหนหนู
ศุกร์กับเสาร์
จะเปิดตั้งแต่6 โมงถึงประมาณ4 ทุ่มครับ
6 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ
ใช่โดยประมาณครับ4 ทุ่มโดยประมาณนี้
โดยประมาณนะครับก็ถ้าใครมาเที่ยวโซนอีสานมาขอนแก่นก็แวะเวียนมา ตลาดใหญ่มากบอกเลย
ศุกร์กับเสาร์นะ
ศุกร์กับเสาร์
ใช่ครับ มีวันศุกร์กับวันเสาร์
นะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับช่อง YouTube
ก็
ผลงานดีมี
street food
ก๊อฟ street food ไทย
คุณภาพ
thailand
แลนด์นะฮะ
เด็กหนุ่มไฟแรงนะ นี่นะหน้าตาเหลาๆเอาการเลยนะครับฝาก FC ไปติดตามน้องหลานผมด้วยนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะไป หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ม.ขอนแก่นนะเปิดท้ายนะเปิดท้ายม.ขอนแก่นนะครับเป็นร้านกระเพาะปลาราดหน้านะ หมูหมักบะหมี่โอโซนนะเดี๋ยวไปดู กระทะใหญ่ๆจุกๆเลยนะ
จะมีกระเพาะปลากับราดหน้าใช่ไหมครับ
เดี๋ยวดู
120 ครับ ของพี่เส้นใหญ่เนาะ
โอ้ ย
กระเพาะปลากับราดหน้าหมูหมักนะครับ
นี่เป็นราดหน้านะครับ
ได้นะถ้าเกิดใครมาเที่ยว ก็ส่วนราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ มีกรอบ60 บาทนะครับ
นี่นะ
นี่นะครับ
ยังใหญ่ยังใหญ่นะกระทะ
อันนี้ด้านหลังกำลังจะทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยทำไม่ได้หยุดเลย
นี่นะสุดยอดนะ
นี่เป็นกระเพาะปลานะครับ
เอาไม่ใช่กระเพาะรักเธอเหรอ
ก็ได้นะ กระเพาะปลาขายเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับพี่
50 บาทเนาะ
นี่ 50 บาทนะครับ
นี่50 บาท60 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้ดูนะแบบ
ก็กระทะมากกระทะใหญ่มากนะ
โอ้ยลงผักอีกแล้ว
โอ้ยกระทะยักษ์กระทะยักษ์
เดี๋ยวเราพาไปดูเส้นกันนะ
นี่นะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังร้านนะครับ
นี่เขาทำกันตรงนี้
นี่นะทำที2กระทะ2อย่างนะครับ กระทะยักษ์นะครับโอ้โหอันนี้ใช้หมูวันหนึ่งกิโลครับเนี่ย
มัน30ครับ
ประมาณ 30 โลนะครับ
30 กิโล
ประมาณ ถ้าฝนไม่ตกนะ
ถ้าฝนไม่ตกนะครับ
ถ้าฝนไม่ตก
ถ้าฝนตก
แล้วถ้าฝนตกอะครับ
5 โลก็ไม่ถึงครับ
5 โลก็ไม่ถึง
อาจจะเป็นตัวนึง
ถ้าฝนตกนะ5 โลก็ไม่ถึง
ครับ
เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
ผู้รับเหมาครับ
ผู้รับเหมา นี่เดี๋ยวมาดู การทำราดหน้านะครับ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะเราก็มากับ
ราดหน้านะ
พี่หนุ่มเมืองชลนะครับฝาแฝดปักหลักชาแนล
สวัสดีครับ
แล้วก็ น้องใหม่ของเรานะครับนี่เลยนะน้องก๊อฟนะครับ
ครับ
street food thailand
ก๊อฟ street food ครับใช่ครับ
เจ้าถิ่นน้องก๊อฟนะครับ
นี่นะ เดี๋ยวน้องก๊อฟก็จะเดินสายกับเรา บ่อยๆเลยนะครับเร็วๆนี้นะคอยติดตามผลงานของเรา
เราไปไหนเราต้องมีเจ้าถิ่นนะพาไปนะ
นะร่วม
หมายไปไม่เป็น
ใช่
รวมกันมันกว่า
รวมกันมันกว่าครับ
นะ
แยกกันเป็นไง
ตาย
ตาย
รวมกันมันกว่านะ
ครับเดี๋ยวรอสักครู่
นี่เดี๋ยวรอสักครู่นะกวนน้ำก่อนนะ
นี่วันนี้ผมก็มาคุณอานะนี่ หนุ่มเมืองชลนะปักหลักชาแนลนะ
สวัสดีครับปักหลักชาแนลนะครับ เรามา ร่วมเขาเรียกอะไรนะ collab กันนะ
collab กันครับ
รวมกันมันกว่านะครับ
รวมกันมันกว่าครับ
ตอนนี้พี่เขากำลังตีแป้งอยู่นะครับ
มีวิดา TikTok
นี่ก็จะเป็น มีกรอบราดหน้านะครับ
หน้าสั่งเลยจ้า
แล้วก็จะมีขาว เส้นใหญ่ราดหน้านะครับ
อันนี้เป็นแป้งอะไร
ของ
นี่ยังหนืดไม่พอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หนืดมากก็ไม่ดีครับ
หนืดมากก็ไม่ดีหนืดน้อยไปก็ไม่ดี
ต้องพอดีพอดี
เราให้มันหนืดพอดีพอดีแล้วหนืดแบบไหนนะครับหนืดแบบพอดีพอดีอ่ะ
ต้องลองทานดูนะครับ
ฮะ <laughs> จะออกร้านได้ไหมเนี่ย
นี่ครับทำการผสมแป้งไป
นี่ให้ดูลีลาคนโยกแป้งนี่ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยนะครับ
เข้าตลอดเลย ขายดีมากครับ
ใส่ถุงเนาะ
นี่เงียบใช่ไหม
ครับผมสักครู่ครับได้ครับขอบคุณครับ
ร้านนี้ใหญ่ทุกอันเลยนะกระทะ
ใหญ่ใหญ่ทุกอย่าง
ใหญ่ทุกอย่างนะร้านนี้
เมียไล่ลงบ่อยนะ
เดี๋ยวได้ลงบ่อย
นี่ลูกค้าหน้าร้านเต็มหน้าร้านแล้วนะครับ
ที่กระเพาะปลา อีกลำหนึ่ง
สวัสดีครับสั่งได้เลยนะ ได้ครับ
งานนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ครับตามไปดูในร้านต่อนะ
เส้นหมี่
โอ้โหนี่ตีแป้งไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังฮะ
โอ้โหมันยังไม่แตก
ต้องใช้เวลานิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนจะง่ายไหม
ตีแป้ง มันจะง่ายแต่ก็ไม่ง่าย
รอหมูสุกไปในตัวนะครับ
นี่ใช้เวลากี่นาทีครับเนี่ย 5 นาทีเหรอ
10 นาทีอยู่
10 นาทีครับ10 นาที
10 นาที
5 นาที
เอาเพื่อนเหรอโอเค
อุ้ย นี่แบบใส่ถ้วยไปเลยครับ
อ๋อมีแบบ
นี่แบบทานไปเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับนั่งทานด้านหลังนี่แหละ
นี่ อ๋อนั่งทานด้านหลัง
ด้าน
นี่นะด้านหลังนี่สามารถนั่งทานได้เลยนะครับที่ลูกค้านั่งทานอยู่นะ
นี่นะครับให้ดูอย่างนี้น่าทานมากเลย้นะครับลูกค้าซอยเลยครับ
โอ ย <laughs>
ก็ไปเก็บด้านนั้นเลยครับ
นี่นะช้อนเก็บหยิบได้เลยนะครับ
นี่แล้วก็สามารถปรุงเครื่องได้เลยนะครับนี่นะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับนี่ปรุงตามสบายเลยครับ นี่ ชอบรสชาติไหนใส่กันเข้าไปเลย
น่าทานมากนะ
นี่ มีช้อนไหมครับช้อน
ช้อนนี่ช้อน
นี่ด้านนี้เลยครับ นี่นะหยิบช้อนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ นี่เดือดแล้วนะ
รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอหมูสุกก่อนนะ
นี่ต้องมืออาชีพ ยังไม่สุกครับ
เดี๋ยวรอก่อน
ผู้หญิงเส้นมีกรอบ มีกรอบใช่ไหมครับ นี่ครับ ด้านนี้มีกรอบสองถ้วยเนาะ
เป็น
เอายัง
นี่นะครับตอนนี้ พร้อมแล้วนะครับ โอ้โหนี่เดี๋ยวนะ นี่เอาเลยครับเอาเลยนี่ได้แล้วได้แล้ว
เอาไหม นี่
นี่ให้ดูลีลาดูลีลา
นี่เริ่มหนืดแล้ว
อันนี้ราดหน้าแป้งชักหรือเปล่า
<laughs>
หยอกหยอกหยอก
นี่ นี่เดี๋ยวสาดไปข้างหน้าทำไงแล้วหน้าแป้งชัก
อุ้ยหลุดมือ
<laughs>
โอ้เซ็งเลยไม่ได้ช็อตนี้เลยเต็มเฉยเลย
นี่นะ
นี่เนแล้ว
ทีนี้ หยอดด้านหน้าเลยพี่โอเทลงหม้อ
นี่ด้านหน้านะครับ
ใช่
โทษนะครับ
อืม นี่นะ
นี่เทใหม่ๆเลยนะ
นี่ครับสดๆใหม่ๆนะ
คุณน้องเอาเลยนะ ใส่ถุง
โอเคกรอบกลับบ้านใส่ถุงนะครับ
ครับ ร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ไวมากนะโอ้พ่อค้า
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะนี่นะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ พ่อค้าขอบคุณมากนะครับ
ครับผมเช่นกันครับโชคดีครับบ๊ายบาย
นี่นะ อันนี้พ่อค้า